ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีสอนผู้ชมเพิ่มยอดแชร์บน TikTok เองครับผมอันนี้ยอดแชร์น้อยๆผมยังเพิ่มผมตรงนี้ก็สามารถเข้าไปชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับอ่าส่วนลิงก์ครับผมลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมก็จะกดลิงก์ไว้นะครับผมจะเข้าไปหน้า KM Social เลยนะครับอ่าส่วนของวันนี้นะผมวันนี้เพิ่มยอดแชร์บน TikTok กันเองผมกด TikTok เลยครับผมอ่าส่วนโหมดตรงนี้นะครับผมโหมดตรงนี้คุณก็เลือกโหมดที่คุณต้องการได้ผมแล้วคุณจะเลือกตามผมก็ได้นะครับจะมีโหมดประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าส่วนวันนี้วันนี้เพิ่มยอดแชร์ผมขอเป็นนี้แล้วกันนะผมเพิ่มแชร์นะครับผมกดเลยนะครับอ่าส่วนบริการผมบริการตรงนี้คือเลือกบริการที่คุณต้องการนะผมบริการประมาณนี้นะครับผมตรงนี้ขอเลือกเป็นบริการแรกแล้วกันนะครับผม อ่าส่วนลิงก์ตรงนี้นะผมลิงก์ตรงนี้คุณไปก๊อปคุณจะเพิ่มได้เลยนะครับอ่าขึ้นบนนี้นะครับ อ่ะก๊อปเลยนะครับผมแล้วก็วางครับผมตรงนี้ก็เป็นอันที่เส้นนะครับผมส่วนจำนวนจำนวนนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณการใส่ไปเลยนะครับผมขอใส่สักร้อยนึงกันนะครับอ่าจำนวนค่าเฉลี่ยมาให้ผมนะค่าใช้จ่ายมาให้ผมประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครที่ผมไม่กดสนใจล่างตรงนี้ครับผมก็มีรายละเอียดและคำอธิบายด้านขวาตรงนี้อ่านก่อนซื้อได้เลยนะครับอ่าเผื่อไม่แน่ใจแล้วผมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าตรงนี้ก็ไม่มีผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนี้นะครับ อ่ากดสั่งซื้อเสร็จครับผมนี่รับการสั่งซื้อแล้วครับผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ผมก็เป็นอันที่สิ้นนะครับอะไรตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ อ่าตอนนี้ยอดแชร์ของผมก็อยู่มาหนึ่งแชร์ผมขออนุญาตรีหนึ่งทีนะผมไปยอดผมจะเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่ารีไปแล้วผมยอดได้เพิ่มมาขออภัยผู้ชมกันด้วยนะครับผมใครทำรายการตามตรงนี้นะครับอ่าผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านี้ขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเต็มแล้วกันนี้นะครับ แล้วผมเนี่ยผมตัดภาพมาตอนนี้ยอดผมเพิ่มที่ร้อยผมจากตอนแรกมีแค่หนึ่งไงผมตอนนี้เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งผมประมาณนี้นะครับ